เมื่อช่วงที่แล้วหลังจากได้รู้จักกับพี่ตุ่นบินลพบุรีไปแล้ว คราวนี้คู่หูจูเนียร์ทั้งสองถึงขั้นขอบุกมาถึงสถานที่ผลิตเครื่องบินบังคับของพี่ตุ่นกันเลยทีเดียว
ไหนล่ะคะ โรงงานผลิตเครื่องบิน
นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้เลยครับโรงงานผลิตบินของตุ่นบินลพบุรีครับ
อ้าวหนูก็นึกว่าจะเป็นแบบว่าอาคารพาณิชย์เล็กๆอะไรแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อไม่ไม่มีตังค์จะซื้อครับ
แล้วไหนอะครับน้องชายที่พี่ตุ่นบอกว่าทำเครื่องบินด้วยกันนะครับ
โอ้ตอนนี้กำลังทำอยู่เลยครับตอนนี้มีออเดอร์บานเลยครับเดือนนี้ไม่พยายามไม่ว่างเลยกำลังนั่งทำครับผม
คนนั้นเหรอคะ ไปหาเขาเลยดีกว่าค่ะปาเชิญ
เย
เชิ้ญครับเชิญครับ
ตะการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
ขึ้นไปเลย
อ่าเชิญครับเชิญครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าแนะนำตัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออำนาจฟักเงินครับชื่อเล่นชื่อเบียร์หรือรู้จักกันเบียร์จะบินครับ
ครับ
เบียร์จะบิน
ใช่ครับ
ฮะ
มันถึงไม่ได้บินที
โอ้ยนั่นน่ะสิเพราะเบียร์จะบิน
อ่าเป็น
เพราะตุ่นบินแล้ว
เป็นผู้สร้างอยู่ตลอดนะฮะ
พี่เวียทำงานกับพี่ตุ่นมากี่ปีแล้ว
ก็ทำมาประมาณสี่ถึงห้าปีแล้วครับ
ตอนแรกทำยากไหมอะครับ
ทำยากไหมแรกๆก็ยากครับเพราะว่าต้องลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับว่ามันจะบินได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วตอนนี้อะคะ
ตอนนี้ก็ก็ยังยากอยู่
ยากอยู่อะคะ
ในบางครั้งบางตอน
ทำไมอะคะ
ในบางแบบที่เราออกแบบมาสร้างใหม่ๆครับ
อ๋อ
อ่าเพราะเราจะไม่รู้จุดกำหนด ซี จี จุดศูนย์ถ่วงของมัน
ทุกวันนี้ที่ออเดอร์คือออเดอร์ทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook ทางสั่งมา เขาเอารูปมาเฉยๆเราต้องมานั่งตัดทำสเกลเองตีสเกลเองอ่า
อ๋อก็ต้องศึกษากันใหม่อีกทีนึง
ใช่
ลูกค้าอยากได้แบบไหนเอารูปมา
ค่ะ
เดี๋ยวเบียร์จัดให้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ถามก่อนเลยดีกว่าค่ะว่าอุปกรณ์ในการทำเครื่องบินบังคับเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
สำหรับอุปกรณ์ในการทำเครื่องบินบังคับก็จะประกอบไปด้วยโฟม กาวติดโฟม เทปกาวใยสับปะรด ปากกา ไม้บรรทัด คัตเตอร์ กระดาษทราย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกันฝุ่นละอองจากโฟม ในขณะที่เราใช้กระดาษทรายขัดลำตัวเครื่องบินให้เรียบนั่นเองแหละครับ
อ่ะ
อ่ามาเดี๋ยวเราให้น้องเจเริ่มลองทดลองตัดดูนะครับ
ตัวแค่นี้กล้าให้ทำเลยเหรอคะ
อ่าแน่นอนครับตัวแค่นี้ก็ทำได้แล้วแล้วก็บินได้ด้วยอ่า
ทำได้แล้วเหรอคะ เอาอย่างนี้เลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะคือภารกิจที่เอียมจะให้น้องเจมส์ทำในวันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาประกอบอย่างเดียวแล้วได้เลยนะเจมส์ต้องทำให้มันบินได้ด้วยนะ ถ้าทำสำเร็จนะคะพี่เยี่ยมจะยกเครื่องบินที่เจมส์ทำเนี่ยให้ไปเลยแต่ถ้าทำไม่ได้แล้วก็
เอานะ
<laughs> รับไปเลยค่ะเครื่องบินลำนี้
เอฟ สิบหก นะครับ
<laughs> นี่
ลำนี้กี่บาทครับแล้วลำลำนี้กี่บาท
ลำนี้ของ เครื่องเครื่องบินตะตุ่นจะเริ่มต้นที่สิบบาท
เฮ้ยอันไหนคะ
นั่นแหละนี่ครับผมครับอ่า
อันเนี้ยสิบบาท ละอันลำใหญ่ที่จะทำ
ไอ้ตัวนี้อ่าลำที่บินได้ก็เริ่มต้นที่พันเก้า
พัน
โอ้เอา
ไป
เก้า
พันเก้าดีกว่า
จนถึงหลักหมื่นครับหลักหมื่น
ต้องทำให้บินได้นะถึงทำได้นะโอเคค่ะถ้างั้นเรามาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
ขั้นตอนแรกเอาแบบที่เราออกแบบไว้มาทาบบนแผ่นโฟม แล้วใช้ปากกาขีดเส้นตามแบบนี้ <laughs> โอ้โห ดูน้องเจมส์สิครับ หน้าตาเอาจริงเอาจังมากเลยทีเดียว สงสัยคงอยากได้เครื่องบินลำนี้แล้วใช่ไหมครับน้องเจมส์และเมื่อขีดเส้นเสร็จแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดโฟมตามเส้น ขั้นตอนนี้สามารถตัดครั้งเดียวทีละหลาย ๆ แผ่นก็ได้ครับ แต่ต้องใช้ลวดความร้อน ซึ่งอันตรายมาก และต้องใช้ความชำนาญของคนตัดด้วยนะครับ
Professional มากครับ
แปลว่าอะไรครับ
มืออาชีพ
มืออาชีพ ทีนี้นะครับ
เมื่อเราตัดโฟมออกมาเป็นชิ้นส่วนครบตามแบบทุกส่วนแล้ว
ตัดไว้แล้วก็ ฝากเขียนไว้ด้วยนะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใช้กาวติดโฟมทาตามขอบของชิ้นส่วนที่เป็นลำตัวของเครื่องบินกับท้องเครื่องบินให้เข้าด้วยกัน
บีบบีบ บีบน้อยๆนะครับอย่าบีบเยอะเดี๋ยว
แบบนี้เอ้ยใช่เลย ตามด้วยใช้ปืนยิงกาวร้อนลงไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรงเอ้าน้องเจมมาลองดูบ้าง
ไปครับ ไล่ไปเลยไล่ไป มือจะสั่นทำไมเนี่ย
มันทำครั้งแรกอ่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเครื่องบินมาแล้วครับโอ้ยเจ๋วไปเลยหลังจากติดกาวประกอบขึ้นมาเป็นลำเครื่องบินเรียบร้อยก็ใช้คัตเตอร์ลบเหลี่ยมขอบลำให้มันโค้งมนสวยงามขัดด้วยกระดาษทรายขั้นตอนนี้ต้องใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับโห น้องเจมยังกับถูตะเกียงวิเศษเลยนะครับเนี่ยมา รู้สึกว่าน้องเจมเนี่ยจะถนัดขั้นตอนการขัดถูนะครับเนี่ย
อันนี้พอเสร็จแล้วคืออะไรนะคะต้องทำอะไรนะคะ
ก็เดี๋ยวทำทำสี
ทำสี
ทำสีทำลายอ่าแล้วก็การ
ค่ะ
ซี จี ของเครื่องบินครับเครื่องบินทุกทุกลำ
เดี๋ยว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  ซี จี คืออะไรคะ
จุดศูนย์กลางของเครื่องบินครับอ่าจุดจุดอ่าเครื่องบินทุกลำจะต้องมี
อ๋อจุดศูนย์
ซี จี ของตัวเอง
Center of Gravity
อ่า
Center of Gravity อันนี้รู้ละ
อ่า
อ่า
เมื่อขัดจนมันโค้งมนสวยงามแล้วต่อไปก็จะใช้อุปกรณ์สร้างสีสันให้กับเครื่องบินครับนั่นก็คือเจ้าเทปกาว โอ พี พี ซึ่งก็คือเทปกาวที่เราใช้ติดกล่องพัสดุส่งไปรษณีย์นั่นแหละครับติดเพื่อตกแต่งลวดลายให้กับเครื่องบินมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นซึ่งลวดลายส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามแบบที่ลูกค้าสั่งมา
พี่ตุ่นจ๋าแล้วเมื่อกี้พี่ตุ่นบอกว่าลูกค้าที่เขาแบบว่ามีสั่งจากมีโทรเข้ามาสั่งด้วยแล้วก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เยอะช่วงนี้เยอะมากตอนนี้ช่วงนี้เยอะมากครับ
อ่ะนี่น้องเจมส์พับเข้าไป
แล้วอย่างนี้ถ้าเขา
พับกดลงไปอ่า
เขาเขาจะมาเอายังไงอะคะ
ส่งให้ครับส่งเราจะแพ็คกล่องส่งให้เลยครับ
ส่งพัสดุไปรษณีย์เนี่ยนะคะ
ครับผมครับผม
อ้าวแล้วมันมันมันใหญ่นะคะแล้วจะทำยังไงอะ
โอ้ก็ ก็ต้องทำให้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 ใส่เครื่องบินได้
อ๋อคือบอกว่ามีการดีไซน์กล่องทำกล่องมา
ใช่ครับทำกล่องให้เหมือนรูปร่างเครื่องบินเลย
แล้วข้างในนี่ก็ต้องแบบบุแบบอย่างดีแพ็คอย่างดีใช่ไหมคะ
แพ็คอย่างดีใช่ต้อง ต้องแพ็คอย่างดีทำงั้นเดี๋ยว
มีส่งไปต่างประเทศบ้างไหมคะ
ต่างประเทศไม่มี
ยังไม่มีส่วนใหญ่เขาจะมารับอยู่
ครับผมแต่ส่วนมากเขาติดต่อมาทางเฟซนี่ก็เราไม่สามารถจะส่งให้เขาได้
ค่ะ
ครับ
โอเคครับเสร็จแล้วแผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้าย
เสร็จแล้วแผ่นสุดท้ายครับเสร็จแล้วเป็นลำเครื่องบินหนึ่งลำไหมลำเนี้ย
แหม
แหม
เอ๊
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างด้วยอะคุณผู้ชมคะอ้าว
เออ
อันนี้
แล้วต้องใส่อะไร
ตอนนี้อยู่ที่ต่อไปจะเป็นการวางเครื่องยนต์
อันนี้อ่า
เริ่มด้วยการ mark จุดติดมอเตอร์ที่ใบพัดโดยให้ห่างจากลำตัวเครื่องบินเนี่ยเท่าๆกันทั้งสองจุดตามด้วยติดกาวมอเตอร์ที่จุด mark และใช้เทปกาวใยสับปะรดเพื่อยึดให้แน่นอีกทีเหตุผลที่ใช้เทปกาวใยสับปะรดก็เพราะว่าสามารถทนความร้อนได้ดีและไม่ละลายเมื่อเครื่องบินตกลงไปในน้ำครับ <laughs> ต่อไปก็จะใช้บัตรกรีเชื่อมสายไฟมอเตอร์ที่ปีกเข้ากับตัวเครื่องยนต์
โอเคลองเร่งครับ
อ่า ขวาขวา
เออขวา
อ่า
ซ้ายเออ
อ่า
เอาจะขึ้นเร่ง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 มาคืนเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
มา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 เบรกเบรกเบรกครับ
มันจะตะตุนไปด้วยโอ้โหมันจะที่มันแรงเครื่องบินตะตุนมันแรง
มา ได้ทีเล่นมุกเลยนะครับพี่ตุ่น และเมื่อประกอบปีกติดตั้งเครื่องยนต์เข้ากับลำเครื่องบินเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทดลองบินบนพื้นก่อนงานเนี้ยน้องเจมเลยขอลองด้วยตัวเองครับเอ้ย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล อ่า อ่าเอากลับให้ได้เอากลับให้ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ่า
เอาเอาเอา
เลี้ยวเลี้ยวขวาดีกว่ามั้ง
เลี้ยวขวาเลี้ยวเออเลี้ยวขวาดิเลี้ยวขวาดิเลี้ยวขวาเออเอาเอาลงเอ้ย
อ่าถอยมาถอยมา อ่า
เออไปถึงมุมลำไม้ครับเอออันนี้ก็เรียกบินหมุนแล้วเออเออ
บินวนบินวน สงสัยได้ลำสิบบาทแล้วนะ
สั่งให้ได้อย่างไกลมาให้ได้มาให้ได้เลี้ยวซ้ายกลับ
มาขวามาหน่อยเรือตกเรือตกเรือตกโอ้โห
อ่ากลับครับเลี้ยวกลับโอเค
เออ
ลองพีเอ็มบ้างครับ
แย่งแย่งกันแล้วครับพี่เอี้ยมสั่นพี่เอี้ยมดิ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าขวาตรงตรงละตรงเออตรงตรงก็ตรงเบิร์นอ่ามาเออ
เออ
ใช้ได้ครับอ่ะต่อไปจะเป็น
ไปได้ครับเดี๋ยวไปทดสอบจริงดีกว่าเนาะ
กลางอากาศเลยครับ
หลังจากที่ทดลองบินบนพื้นเสร็จคราวนี้ถึงเวลาที่จะนำเครื่องบินขึ้นบินท้องฟ้ากันจริงๆแล้วโอ้ยตื่นเต้ว
ขึ้นแล้ว
มืออาชีพอย่างพี่ตุ่นไม่มีปัญหาครับเครื่องบินบินฉิวเลยทีเดียวส่วนน้องเจมส์ล่ะครับจะเป็นยังไงบ้างอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยไม่ทันอะไรแล้วตกซะงั้นโอ้โหเอาพี่ให้ลองอีกทีแล้วกันนะเออโอ้โห ท่าทางจะไปได้สวยแต่เอเอ้า ตกอีกซะแล้วงานนี้บอกได้คำเดียวว่าอดได้เครื่องบินบังคับกลับบ้านแน่ๆคราวนี้มาถึงตาพี่เอี้ยมกันบ้างไปลุ้นกันครับชูขึ้นไปแล้วโอ้โหบินฉิวเลยว้าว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 โอ้
ตัวลูกเอา พีเอ็มบิน
ยเอ้าผมยังไม่ทันขาดคำตกเหมือนกันเลยโอ้โหเซ็งจุงเบย
กลับมาแล้วครับโอ้บินกลับมาแล้วอ่าโอ้ไม่ให้นะอ่าพี่จะให้คือสองลำนี้ไม่ได้สักคนเลยครับ อ่าก็บินเอากลับไม่ได้ไหม
ทำตกทั้งคู่ท่าน
ทั้งโตทั้งคู่เลยโอ้
โอ้โหถึงแม้ว่าเราสองคนจะได้ลำนี้กลับไปนะคะแต่ต้องขอถามน้องเจแล้วเมื่อกี้ได้ลองฝึกบังคับรีโมทใช่ไหม
ครับ
กับตอนที่ประกอบเครื่องบินเนี่ยไหนยากกว่ากัน
เพิ่งจำคิดว่าการขับรีโมทของเครื่องบินมันน่าจะยากกว่า
ยากเนาะโอ้โห
ทำดีกว่าสรุปแล้วทำดีกว่านะทำเครื่องบินขายดีกว่า
ทำเครื่องบินดีกว่าเป็นเป็นนี่ดีกว่าเป็นเจมจะบินแล้วกันไม่ต้องไม่ต้องเป็นเจมบิน
เออ ครับเออครับสรุปแล้ววันนี้น้องเจมทำลำได้ดีมากแต่การบินยังไม่ ยังไม่ถึงที่แต่ต้องมันต้องพัฒนาต้องฝึกนะอ่านะลูกนะต้องฝึก
ต้องพัฒนาพัฒนาต้องฝึกนะ มันก็ต้องฝึกลำเนี้ยค่ะมันถึงมันถึงจะได้อะค่ะ
อ๋อ เอางี้กันเอางี้ครับลำนี้น้องเจมอยากได้จริงๆต้องไปช่วยพี่ขายที่ตลาดสดเลยแกนอยุธยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ถ้าขายได้หนึ่งลำเอาไปเลยหนึ่งลำนะ
ถ้าได้หนึ่งลำได้ลำนี้กลับบ้านเลยนะ
ถูกต้องครับอ่าเออเออโอเค
ได้ไปฝึกเลยนะเจม
โอเคเดี๋ยวผมจะขายให้ได้สองคัน
อ่า
สองลำเล
เออถ้าพี่เจมส์ทำได้เอาไปเลยตาตุ่นมอบให้
ย ก่อนที่เราจะไปนะคะเราไปเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนกันก่อนกับช่วงชวนรู้อาเซียนเลยค่ะ
ช่วงชวนรู้อาเซียน สวัสดีครับพบกับน้องจำอีกแล้วนะครับในช่วงชวนรู้อาเซียน สวัสดีครับพี่ปุย
สวัสดีค่ะ ว่าไงคะน้องเจมส์วันนี้มีปัญหาอะไรถามพี่
ครูที่โรงเรียนนะครับเขาสอนร้องเพลงอาเซียนแต่ตอนนี้น้องจำยังร้องไม่ได้เลยครับแต่น้องเจมเคยได้ยินนะครับว่ามันเพราะมากเลยครับพี่ปุยรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนแต่งเหรอครับ
รู้สิครับเพลงอาเซียนเนี่ยทำนองเนี่ยถูกแต่งโดยคุณกิติคุณสมประเสริฐและคุณสำเภาไตรอุดม ในส่วนของเนื้อร้องเนี่ยก็คือเป็นบทประพันธ์ของคุณพยอมวลัยพัชราครับโดยเพลงอาเซียนหรือที่มีชื่อเรียกว่า The ASEAN Way เนี่ยถูกเลือกจากการประกวดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งในปีนั้นเนี่ยมีเพลงถูกส่งเข้าประกวดกว่า เก้าสิบเก้าเพลง
โอ
จากสิบ
้
ประเทศสมาชิก แต่เพลงที่ได้รับคัดเลือกเนี่ยก็คือเป็นผลงานของคนไทยเรานี่เองแหละครับ
เขาเก่งมากเลยนะครับเนี่ยพวกเราควรภาคภูมิใจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับน้อง ๆ ที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาเซียน สามารถส่งคำถามมาได้ที่ Facebook One Brain Two Hand คำถามไหนได้รับคัดเลือกมาถามในรายการ จะได้รับของที่ระลึกจากกระทรวงการต่างประเทศ ส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับ
พบกับน้องจันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้ากับช่วงชวนรู้อาเซียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ